สวัสดีค่ะ Ultra Admin จะมาแนะนำวิธีการซื้อโปรโมชั่นโบนัส ท่านสามารถเลือกซื้อโบนัสได้จากหน้าโปรโมชั่น ระบบโปรโมชั่นโบนัสของ Ultra Vegas จะเป็นเหมือนการซื้อคูปอง ซึ่งจะมีโบนัส สอง ประเภท แบบที่ หนึ่ง โบนัสสำหรับเกมสล็อตจะได้เงินเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบที่ สอง โบนัสสำหรับเกมบาคาร่าจะได้เงินเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านจะต้องมีเงินในบัญชีของท่านก่อนจึงจะซื้อโบนัสได้ เลือกโบนัสที่ท่านต้องการแล้วกดปุ่มซื้อโปรโมชั่นนี้ จากนั้นกดปุ่มเปิดใช้กระเป๋าเลย แล้วกดปุ่มเปิดใช้กระเป๋าโบนัส จากนั้นกดปุ่มเข้าเล่นเกม เลือกเกมที่ท่านต้องการเล่นแล้วเริ่มเล่นเกม เราจะลองหมุนสล็อตครั้งละ สิบ บาท สิบเอ็ด ครั้งดูนะคะ ท่านสามารถสลับไปเช็คยอด Turnover ได้จากหน้าโปรไฟล์ จะเห็นได้ว่ายอด Turnover ที่เราทำไปเมื่อสักครู่คือ หนึ่งร้อยสิบ บาท ท่านสามารถสลับกลับไปเล่นเกมต่อได้ หรือจะเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นก็สามารถทำได้นะคะ เราจะหมุนสล็อตให้ได้ Turnover ครบตามยอดกันนะคะ เมื่อทำ Turnover ครบตามยอดแล้ว ให้กลับไปที่หน้าโปรไฟล์แล้ว Refresh ถ้าท่านทำตามเงื่อนไขครบ จะมีปุ่มถอนเงินปรากฏขึ้นมา ให้ท่านกดที่ปุ่มถอนเงินเพื่อถอนเงินเข้ากระเป๋าเงินสด และนี่คือการซื้อโปรโมชั่นโบนัส ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ